รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ZTV.
สนับสนุนโดย Hypercurl จาก Maybelline New York AJ DVD Home Theater
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเอยังคงอยู่ที่งาน Motor Expo 2013 ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าปีนี้นะคะ แต่ละค่ายรถเนี่ยขนนวัตกรรมยานยนต์ นวัตกรรมใหม่ๆที่รักษาสิ่งแวดล้อมมาอวดโฉมกันเพียบเลยละค่ะ แต่จะเป็นอะไรบ้างนั้นไปแชทกันได้เลยค่ะ ไปเลย
ขอบคุณคุณเอมากครับ คุณผู้ชมครับ ผมยังคงอยู่ที่ Motor Expo 2013 บูธ Isuzu ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าการที่เรามาเที่ยวงานในลักษณะแบบนี้เนี่ยเหมือนอย่าง Motor Expo 2013 เราได้มาดูรถหลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ ยี่ห้อ แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามันจะมีเทคนิคอยู่อย่างครับ ในเรื่องของการเลือกซื้อรถให้ตรงกับความต้องการของคุณผู้ชม ผมมีผู้ที่มี คำแนะนำมาให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือกูรูยุทธซึ่งรอเราอยู่แล้วไปพบกับเขาเลยครับ คุณผู้ชมครับเรายังคงอยู่ที่ Motor Expo 2013 และข้างๆผมก็คือกูรูยุทธสวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับ
แน่นอนงานรถยนต์ต้องขายรถยนต์ ขายอุปกรณ์รถยนต์ขายทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถยนต์คนที่มาในงาน เราก็ดูกันทุกค่ายดูกันหลายๆยี่ห้อ
ครับ
แต่ปัญหาหลักนั่นก็คือ เราจะมีวิธียังไงครับ ที่เราจะเลือกซื้อรถสักคันในงานลักษณะแบบนี้
ครับ แรกสุดแล้วก็ง่ายสุดก็คือต้องค้นหาความต้องการที่แท้จริง เราซื้อรถครั้งนี้นะครับ เราซื้อรถใช้ในลักษณะใด ใช้ตอบโจทย์ที่ครอบครัว ใช้ขับเช้าเย็นทำงานแค่นั้น หรือต่อยอดอีกเสาร์อาทิตย์ไปไหนไหมนะครับ รถที่ซื้อใช้เนี่ยเมื่อเราซื้อใช้แล้ว เราจะต้องมองว่าลักษณะการใช้งานในระยะยาว ศูนย์บริการ ราคาขายต่อ มองในแง่ของความคุ้มค่า ถ้าเรามองหลาย ๆ อย่างประกอบกันแล้วเนี่ยงบประมาณเป็นสิ่งที่จะต้องตัดสินใจสำคัญด้วยเช่นกัน ถ้าเราเอาข้อต้น ๆ ที่เป็นข้อของความต้องการก่อน ทุกความต้องการที่เรามองเนี่ยเราจะต้องมองให้เต็มไว้ก่อน เรารถคันไหนบ้างที่ตอบทุกความต้องการข้อนี้บ้าง แล้วก็กลับมาดูที่งบประมาณว่างบประมาณที่เราตั้งไว้ไปได้หรือไม่ในรุ่นไหนบ้าง แล้วหลังจากที่เราประมวลภาพทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ สมควรอย่างยิ่งที่ต้องไปทดลองขับ พอไปทดลองขับอย่าไปคนเดียว พยายามพาที่บ้านไปด้วย จะได้ตอบโจทย์ได้ว่า พอขับแล้วเป็นอย่างไร บางครั้งเปลี่ยนบทบาทจากขับไปนั่งด้านหลังบ้างเป็นอย่างไร ลักษณะของ utility หรือว่าการใช้งานในรถยนต์เป็นอย่างไร ประโยชน์ใช้สอยโอเคไหมนะครับ แล้วเราจะได้ตอบตัวเองได้ว่ารถยี่ห้อไหนถึงจะตรงใจเราที่สุด
ผมชอบตรงหนึ่งที่พี่ยุทธบอกนะว่าเวลาซื้อรถเนี่ยถ้ามีครอบครัวนะ
ครับ
อย่าไปซื้อคนเดียวครับคุณผู้ชมครับ บางครั้งเนี่ยเราบอกว่าเราชอบ แต่ภรรยาบอกไม่ชอบ
ครับ
จริง ๆ มีผลนะ เพราะภรรยาส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บเงินไง
ครับ
นะ
เป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจครับ
ได้ก็คุณผู้ชมครับเราก็ทราบกันดี แล้วก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นครับในการที่จะเลือกซื้อรถยนต์ดีๆ สักคันในงาน อย่างเช่นงาน Motor Expo 2013 ในครั้งนี้ เราลองใช้คำของพี่ยุทธนะครับ หรือว่าข้อมูลของพี่ยุทธเนี่ยในการตัดสินใจเลือกซื้อ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ยุทธมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับนวัตกรรมยานยนต์ในปีนี้ยังไม่จุใจใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาแซ่บกับงาน Motor Expo 2013 กันต่อในเบรกหน้าค่ะ
ZTV
ตรึงทุกสายตา ท้าทายทุกความโดดเด่น ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน พร้อมเครื่องยนต์ Isuzu DDI Super Common Rail พัฒนาใหม่ Euro 4 ช่วยประหยัดน้ำมัน และรักษาสิ่งแวดล้อม ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight มาตรฐานใหม่ของปิกอัพระดับโลก
ติ๋มน้อยอ่ะ
นู่นไง
อร่อยมีระดับกับกาแฟ Coffee 21 จาก Nature Gift
หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเจ็ดใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
ZTV
สนับสนุนโดย กาแฟเนเจอร์กิฟต์ AJ DVD เครื่องเล่นคาราโอเกะ
คุณผู้ชมคะนวัตกรรมยานยนต์ในงาน Motor Expo ยังมีมารออยู่อีกเพียบนะคะ ยังไงอย่ารอช้าไปแซ่บกันต่อได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้บริหารของ Mitsubishi แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่โอ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องถามถึงคอนเซปต์ของบูธ Mitsubishi ในงานปีนี้หน่อยค่ะ
ครับก็จริงๆในงาน Motor Expo ปีนี้เนี่ยบูธของเราเนี่ยก็จะเป็น Hello Motor Expo
ค่ะ
ที่ใช้ Hello เพราะว่ามีตัว character Hello Kitty เข้ามาด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆเป็นแคมเปญซึ่งเรายิงทั่วประเทศเลยนะครับเราก็ได้ดีลกับ Hello Kitty นะครับแล้วก็ ถือดึงคุณ Kitty เนี่ยมาเป็น
ค่ะ
brand ambassador ให้กับ Mitsubishi Mirage ที่จอดอยู่ด้านหลังนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในงานนี้เนี่ยเราก็ได้โอกาสที่นำ Mirage เนี่ยไปตกแต่งเป็นลายคิตตี้มีอยู่ 2 ลายด้วยกันนะครับจอดอยู่บนเวทีลายหนึ่งแล้วก็จอดอยู่ด้านหน้าบูธอีกหนึ่งลายครับผม
ค่ะแล้วไฮไลท์สำคัญเด็ดๆของปีนี้คืออะไรคะ
จริงๆแล้วในงานเนี่ยนอกจากคิตตี้ที่จอดอยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีตัว Mitsubishi Attrage นะครับซึ่งเป็นตัว Ralliart คราวนี้เนี่ยด้วยความที่รถมันเป็นรถที่ดูค่อนข้างสปอร์ตอยู่แล้วนะครับพอไปเติมพวกชุดแต่งพวกไฟด้านหน้าเนี่ยก็จะทำให้อารมณ์สปอร์ตมันมีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ยังไงฝากบูธ Mitsubishi ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมอยู่กับพี่ตุ้มครับผู้บริหารครับสวัสดีครับไฮไลท์ปีนี้ของ Volvo มีอะไรบ้างครับ
ปีนี้บนบูธรถทุกคันเป็นรถใหม่ เปิดตัวในงานนี้
หมายถึงว่าที่เราเห็นบนท้องถนนทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีในบูธนี้เลยจะมีแต่ใหม่เอี่ยมมาหมดเลย
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าในตระกูล 60 80 90 เนี่ย จะเป็นโฉมใหม่หมดเลยเปิดตัวในงานนี้
ครับ
แล้วก็จะยังมีรถที่เปิดตัวใหม่เลยนะคะ ยังไม่ได้วิ่งบนท้องถนนเลยแม้แต่คันเดียวเนี่ย อีกคันหนึ่งก็คือ V40 Cross Country
ไม่มีบนท้องถนนแล้วก็บอกได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับพี่ตุ้มบอกเลยว่าใหม่หมดทั้งบูธเลยแล้วก็ที่สำคัญข้างหลังเจ้า V40 ยังไม่มีวิ่งบนท้องถนน
ค่ะ
เปิดตัวที่นี่เป็นครั้งแรกเลย ต้องมาให้ได้ครับ Volvo ครับ
และตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่บูธฟิล์มลามิน่านะคะ แน่นอนค่ะ ถ้ามาอยู่ที่ลามิน่าต้องเจอกับท่านนี้ สวัสดีค่ะพี่จัน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้องขออนุญาตถามถึงคอนเซปต์ของบูธในปีนี้คืออะไรคะ
ค่ะ คือบูธเรานะคะเน้นในเรื่องสินค้าอยู่ 2 ส่วนค่ะเอ๊ะก็คือในเรื่องของฟิล์มกรองแสงลามิน่าลูม่านะคะและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของทุเล่
ค่ะ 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 และสำหรับไฮไลท์เด็ดๆของบูธลามิน่าในปีนี้ล่ะคะ
ค่ะคือตอนนี้ลามิน่าฟิล์มเองเรามีการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายนะคะฟิล์มใสกันความร้อนที่ดีที่สุดคือตัว
ค่ะ
L60 Max นะคะจับคู่กันกับฟิล์มอีกหลาย
ค่ะ
ๆ รุ่น นอกเหนือไปจากนั้นนะคะใครที่ติดฟิล์มลามิน่าในช่วงนี้รายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายก็ไปสมทบทุนโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนของเราด้วย
ยังไงให้พี่จันฝากถึงแฟนๆรายการหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับแฟนๆรายการ ZTV นะคะในช่วงนี้นะคะจนถึง 10 ธันวานะคะอยากจะเรียนเชิญให้มาชมนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับด้านรถยนต์นะคะอย่างไรเสียนะคะมีเวลาก็แวะมาเยี่ยมชมบูธลามิน่าฟิล์มด้วยก็เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ช่วงหน้านะคะ กลับมาอัปเดตเรื่องราวความสวยความงามของเหล่าดาราได้ใน Beauty Star สักครู่ค่ะ
ZTV
ใหม่ Nissan Smart Edition March Almera Pulsar และ Sylphy พร้อมชุดแต่งพิเศษจำนวนจำกัด ต้อนรับ Motor Expo ฟรีประกันภัยชั้น 1 NPP ดาวน์เริ่มต้นเพียง 9%ดอกเบี้ยพิเศษ 1.59%ถึง 31 ธันวาคมนี้
Mitsubishi Hello Motor Expo รับดอกเบี้ย 0% 0%และ 0%หรือรับส่วนลดพิเศษ ออกรถวันนี้จ่ายปีหน้า พร้อมรับของที่ระลึก Hello Kitty วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
'Cause you bring out the best in me like no one else can do. That's why I'm by your side. And that's why I love
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
ZTV
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเอยืนอยู่ท่ามกลางสาวสวยนะคะ และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบนี้นะคะ ต้องไปอัปเดตเรื่องราวความสวยความงามกับช่วง Beauty Star ค่ะ
สาวๆขนมมาฝากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ของเบเบ้แล้วนี่ของพี่เอ๊ะค่ะ ก้อนใหญ่สุด เพิ่มน้ำหนักนิดนึงนะคะ
ใช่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 
นี่ดูผอมมาก
รอผอมเนาะ
จริงค่ะพี่เอ๊ะดูผอมอ่ะ เป็นผู้จัดงานหนักเหรอคะ
ก็หนักนะ แต่ก็มีความสุขมากพี่ happy มากเลยนะแต่ดูผอมเหรอ
ใช่ค่ะ มันดูออกอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าพี่เอ๊ะผอมมาก
ฮะ รู้ได้ไงอ่ะ
แก้มมันตอบ
แก้มตอบเหรอ นี่เราไม่ได้ดูแลตัวเองขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ค่ะ มันดูซูบมากอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ยแก้มตอบแบบนี้มันก็ทำให้เราดูแก่สิ
แก่อยู่แล้ว
โกหก
เฮ้ยยังไม่ได้พูดเลยว่าแก่ แค่คิดเฉยๆ
คิดว่าอะไรอ่ะ
แก่
พี่ชอนใครให้พูดความจริง
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวก่อนอุ้ยถ้าแก้มตอบมันดูแก่แบบนี้ไม่ได้นะ เป็นผู้จัดก็ต้องสวย พี่ว่าถ้าแก้มตอบแบบนี้ อุ้ยไม่ได้ละพี่ทนไม่ได้พี่ว่าพี่ไป makeover กับคุณหมอดีกว่า เป็นผู้จัดเราก็ต้องสวยนะ ไม่ยอมไม่ยอม และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอแยมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะคุณเชอรี่มีคำถามค่ะพอดีว่าพี่สาวเชอรี่นะคะ ช่วงเนี้ยดูแบบดูหน้าตอบอะค่ะ
อืม
แล้วก็ดูแก่ค่ะ
ฮะใครเหรอใครแก่
เลยสงสัยค่ะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
ฮะ
ปกติแล้วคนที่มีอายุอะค่ะแก้มมักจะตอบจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ตรงแก้มนะคะไขมันบริเวณอื่นที่หน้าด้วยก็เลยมีลักษณะของความดูมีอายุขึ้นซึ่งบางคนเนี่ยแก้มตอบโดยกรรมพันธุ์ไปถอนฟันดัดฟันใช่ไหมคะบางทียังไม่ได้มีอายุมากเนี่ยก็จะมีแบบดูเหมือนอายุเยอะกว่าคนที่มี
ค่ะ ใช่ ที่ดัดฟันนี่ดัดฟันค่ะใช่
เออใช่
ก็เลยแก่เหรอ
มันเลยตอบ
เป็นไป
ไม่
จะดูโครง
ได้ไหม
แก่
กระดูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อมันเลยทำให้ ไขมันที่มีบนใบหน้าลดลงมันก็เลยดูหน้าตอบดูแก่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เหมือนน้อยลงใช่ใช่
โอ้ยคุณหมอคะแล้วอย่างนี้เนี่ยมีนวัตกรรมอะไรที่ช่วยปรับสภาพให้กลับมาเหมือนเดิมได้ไหมคะ
แต่ก็สวย ค่ะ ค่ะก็ใช้เป็นประเภท hyaluronic acid นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารที่อยู่ตามธรรมชาติของเราอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นสกัดมาบริสุทธิ์ปลอดเชื้อนะคะก็จะใช้เป็นสารเติมเต็มค่ะใช่
ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้มีผลข้างเคียงอะไรไหมคะคุณหมอ
ผลข้างเคียงเนี่ยแทบจะน้อยมากนะคะเพราะว่าเป็นสารธรรมชาตินะคะแล้วก็อาจจะมีแค่เพียงรอยเข็มเล็กๆไม่ได้ใหญ่เหมือนรอยแผลผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้นนะคะยังไงก็ควรที่จะมาพบผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็ใช้สารที่มีคุณภาพนะคะก็จะไม่มีผลข้างเคียงค่ะ
ค่ะนี่สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วนะคะ
เฮ้ยค่อยมีแรงทำงานต่อหน่อยเอาวันนี้เคลียร์ทุกปัญหาทุกข้อสงสัยแล้วยังไงขอบคุณคุณหมอแยมมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก
ตลอด 2 สัปดาห์ที่เราอยู่กันที่งาน Motor Expo 2013 นะคะ เอกก็ได้อัปเดตนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ๆเพียบเลยนะคะ และเอสัญญาเลยนะคะว่าถ้ามีงานดีๆแบบนี้เอไม่พลาดนำมาแซดต่ออย่างแน่นอนค่ะ และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเดอะการ์เทนสวัสดีค่ะ